ครับผมสวัสดีครับ จุแซลมอนเด้อพี่น้องเอ้ยกับเนื้อย่างครับผม นี่เดี๋ยวมาแหล่ครับผม นะครับผมโอ้เรียบร้อยพี่น้อง นี่ วาซาบิครับผมกับซอส
จะเอาอะไร
ครับ
สอง
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับผม กับวันเสาร์ครับผม นะครับโอ้ ตัวนี้ก็ตัวจูครับเดี๋ยวจากจูสิมาย่างน้ำพี่น้อง หนูหมัก อืมแซ่บๆด้วยกันครับผักห่อบริซื้อลืมซื้อ เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆด้วยกันครับขาดบ่ได้คือแจ่วน้ำจิ้มมาล่าเฮาครับผม สั่งมาจากไทยครับ นะครับพร้อมลงมือครับผม นะครับผมแซ่บๆนี่กัน
อืมคีบเลยเอา เดี๋ยว
ขอน้ำโคกไปหั่นก่อนครับ
ติด
<laughs> เอาตัวนี้ก่อนครับ
อืมสุกแล้ว
ผมน้ำจิ้มมาล่าเฮา
หมูของพี่โน่
อืม
จะนอนหยุมเห็ดมาตรงนี้ให้หน่อย เห็ด เนื้อกินมั้ย
เนื้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ปูอัด
อืม
เอาหน่อไม้
เอา
โอ้
เป็นผักมันเนี่ย
ไปมันตายบ่นี่
มันดิ้นได้เหรอ
อืม เห็นบ่
อืมอร่อย
มีคนมาดมขาจิโน่ ตัวอะไรวะ
ขาดแต่ผัก
ตัวอะไรวะ
ห่อพี่น้อง
เอาถ้าเอากุชชี่มาไว้ตรงนี้อิ่ม
ลงหม้อเหรอ
อิ่มพอดี
เนี่ยครับ
อ่านกินหนองเหรอหืม
วาซาบเล็กน้อยครับผมมา กับซอสครับ
นอกอ่านกินน้องเหรอ อันนี้เอา ลืมซื้อ พาแบกสื่อพักพัด อืม
โอ้ลองเลยพี่น้อง
อร่อย
เสียงอะไรทึกตึก
อืม
เรามามาเอาให้เดี๋ยวมาเอาให้เอาให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนลูก หาผู้ใหม่ละ
รอดหรอครับ
เสียมาใหม่มาลงอีก
นั่นทำไมบ่กูเสีย
เออเอาไว้นั่นนะ
กินบ่
กินอยู่กินเหมือนแล้วยังกินนั่นกับป๊าปี
เนาะ สิ
ป๊าปีมี
มาม่าไม่มี
อืม อันนั้นมันยังกินเลย
เนาะนี่ พาไปเล่นผมสิ
ยังหนึ่งอยากเลือกผมเลย เอาเหลือเสียก็เสีย
ขนมปังบ่ใส่อ่อนยังบ่กิน หมูถึงหัว
รู้หลักแล้วนะ
รู้ไหม ดีนะที่มาม่าไม่ได้ว่าเยอะนะ คุยกับบ้านละที่ไม่ว่า ดู
ข้าวปิ่นน้ำในที่ลานี่ไหม
มื้อนี้ก็สิมีแสงเหนือเด้อพี่น้อง
พี่น้อปิ้นอุ้ยกุ้ง <laughs> ตัวใหญ่เหลือจัง
มื้อนี้แดดครับผม แดดเย็นครับแสงเหนือมีมื้อนี้
น้องน้องรับปากกับมาหมาแล้วเด้ว่าจะไปถ่ายให้
อะฮะ
แต่ว่ามันจะหนาว
เว้ยประเด็นหนาวเป็นอะไรดอก
หนาวโหดเนาะพี่น้อง
กุ้งมันก็หดเร็วค่ะว่ะ
เสือห้องไห้พี่น้องเอ้ยจิ้มมาลาบัน
พี่โน่มันไหม้หมดแล้วพริก
หัวยกฝึกนะ เพียกไม่เพียกเลยตอนเก่าๆ
กินเยอะๆเลยอยากกินหน่อย
ก็จะไฟลงละ
มาอีกแล้ว กินหมดไหม อืมกินได้ปลายมันไหม ปกติก็หัวหมองแสบอ่ะ กินแต่ตรงดอกมัน
หมาไง
ดูเรื่องนั้น ก้างก็เปลี่ยนนะ
อืม
ก็หมาไง
มันเย็นก่อนลูกมันร้อนอยู่มาเอาให้อยู่
เอ้ย
ให้มันเย็นก่อน
sorry it's too thirsty.
พี่โน่ต้องกินเห็ดย่างด้วย
I forgot it.
อร่อยเอาผักขึ้นผักมันก็หมูเนาะ กินแต่หมูระวังอ้วนนะ กินผักประกอบใส่ด้วย อืม
คุณที่แม่กินตรงไหน
ก็ที่มันกินแต่ตรงดอกมันมาถึงนี่
มาสดหอนๆนะครับพี่น้อง
นี่เหรอ
อืม
สุดยอดเลยครับ
นี่
อืม
เรื่องโทรศัพท์บ่
ถ้าไป
เดี๋ยวเสียงกุชชี่ค่ะ
เตียงกูสิ เออ
ทางโทรศัพท์กุชชี่
เบาไปได้เทียงเป็นคือกันได้นี่
มันสุกแล้วเด้อนี่พี่น้อง
อืมจิโน่เนี่ยมันสุกแล้วของจิโน่หน้าจิโน่นะ
ปูอัดก็บ่
นี่ไงลืมเห็ดด้วย ใช้ในระดับห้า
ครับอย่าง
บลูเทกิส
เบิ้งเล็บมันขูดพักจีนี่ไหม
ข้างล่างขึ้นตรงไอ้หลาย เหมือนมากินเลย
บ่กินก็ตามมันเป็นหยังแนวกินบ่อืดอยู่ เนาะเบิ้งอย่ามาเอิ้นขูดขานี่ไหมว่า
ชอบไม่ดี
น้ำจิ้มแดงๆเลยพี่น้องเอ้ยใส่ผงมาล่าครับซอสมาล่าครับ
โคโรนาไวรัส
เราแบบมีร่องคอ
จักเอียง
ขนาดนิดเดียวเอง ต้องสีทำเข้มข้นมาก น้ำตาแตกเลย อ่ะ
หอยจิโน่จะคีบเอง
มันสุกแล้วมันจะไหม้ไหม
เดี๋ยวจิโน่จะคีบเอง
คีบเองนั่นแหละรอให้มันไหม้ก่อนค่อยคีบ อ๋อวะ
กุ้งกุ้ง เนาะ
อืมฮึฮึฮึ กูชี แล้วเปรียวไปเขาโค้งเดี๋ยว
กุชชี่ กุชชี่
มันนั่งลงได้ยินหรอ
เออ เดือบขูด
กุชชี่กุชชี่กุชชี่
มันขึ้นมาได้ดอก
มันงง มันมาเลย มามาดูกุชชี่ เขาจับเนาะ
เอามันลง พี่น้อง
อืม
อือฮะ หนูไม่กินไอ้เปลืองเบอร์เกอร์
ว้าว
เอาว่าหมายว่าฝรั่งซื้ออันนี้ไปทำอะไร
ไม่รู้ เขากินแบบไหน
น่าแล้วอันนี้ข้างล่างมาให้มันนะ
ไม่หอม
อืม
เนื้อเอามาเลย
นั่งปลาบอก
ปวดน้ำปลาอยู่ในนั้นบ่ทันเย็นจะออกมาไหวเด้อ
อย่างบอกว่ากิน ช่วงของมันแล้ว อืมกุ้ง แล้ว ซุปจะหน่อยบ่ล่ะ ต้องเอาพอสำเนียง อุ้ยยังหมดแล้วเหรอ เอ้า นี่ไง ต้องมาเอาย่างมาให้
ถ้าคือหนอนใหม่เมื่อเราจะไปขีบลงเด้อเที่ยง ก็คือ อย่าออกเลย บ่พริกจะเขียเว้ย
กินตั้งใจกินดีๆ
นี่มันใหม่หมดเลยเนี่ย
อืมให้มันสมอยากกิน
จะกินค่อยขีบลงพี่น้อง
อุ้ยมัน แล้วกุ้งยังบอก
อืม เอามัน
รู้แล้วเอาน้ำเอาซอสอันนี้มาปัดน้ำจิ้มอร่อย ตอนที่ว่ามา ว่าเป็นซอสพริกกันนะ
มันร้อนเนี่ย
อะไร
อะไรก็กินไปตับ วิตามิน
ย่างแล้วไปขีมันก่อน ที่หลังมาย่างตับให้ มันมาย่างให้เด็ก กินเห็ดด้วย เนี่ยเฮ้ยหัวมันตามโต๊ะ
หัวขาฟุ้ง
ฮะ โอ้ยหมุนขึ้นทางนี้ล่ะ
โอ้ออกมาใหม่นะ
อุ้ยคนอย่างอยู่ฝั่งหนึ่งอยู่
ไหนเหรอ ดีไหม เก็บเลย พี่หนูเนี่ย นางโกโซเรากินมาหมดเลย เราต้องมาหัวดอก ก็ปีรู้
ไหน
กินมาเพาะ อืมกิน รีบออกไปกิน
เก๋ในจานเต็มอยู่
กินมาเพาะ ยี่สิบครับ ขนมหองท้องแล้วใช่ไหม
อืมหรอก
อือฮึ
เขามีอะไรของหอมใหญ่
บอกว่าขึ้นเหมือนเผ็ดป่ะ
มันเผ็ดมาก
เขาก็แสบท้อง
ที่นอกกิน
มันเป็นรสบักพริกกับรสบักนาวล้วนๆเลย
อืมไข่เหลือง
เวลาเราจะอันนี้กลืนลงไปมันเป็นบักนาว
อืม กัดมันเหมือนโตริโต
เออเออขูดหลังมั้งอ่ะ
ใคร
คือ พวกหลังแบบแบบแบบ แล้วเดี๋ยวย่างให้อยู่ย่างให้อยู่ เป็นน้องมันมาอยากได้เห็ด
ฟานมาให้
เห็ดกรอบดี
กรอบกรอบ
อืม
อืมข้างหอยๆเนาะ
มันมีบากเลย
ข้างเล่นอยู่คนละ
ยอมพักบ่ ข้างหอยๆลูก เผ็ดฮอด
ลองลวกจักหน่อยครับเนื้อ
เอา เจ้าเฮาใคร เฮาใครล่ะลูกอยู่ก็ต่ำ
เอ้ยบ่หู
โอ้ย มันยังอยู่นี่นะ
เอา
เอาแต่ผัก
อืม
ยังมาหาบ่มีหยังกับเฮาเด้อ
อืม
พี่จิโน่วิ่งหนีเด้อ
อืม
กุชชี่
แล้วก็อืมเอาเอา
อ่ะหมูมันเย็นแล้วพี่ พี่ โอ้บอกกินเว้ยไปเฮาเอาบัดไปเฮาซะ
เอาให้มันอิ่ม
อืม เห่าอะไรอยู่เนาะ
คือพี่เป็นว่า
เสียงเห่ามันก็ร่างเป็น เป็นสาว
อ๋อ มา
เดี๋ยวก่อนตอนนี้
อีกเท่าไหร่อีกสองอาทิตย์บ่ ก็ครบห้าเดือน ก็คือ
มันมีหมาพันธุ์นนกเขาขาย
อะไรบ้างล่ะเนาะ
บลงราคา
เมื่อไหร่เขาจะมาลงเข้ากับน้ำเองเหรอเนาะ
หมาอาเซียน
ซื้อมาเป็นเพื่อนกับพี่บ้า
บอกว่า
ให้ป้าติซื้อ
ตัวใหญ่ปานบ่เลี้ยงนะ ฮอด มาเฮ้ยเหรอ
ร้อน
เอากระเป๋ามา
ถ้าซื้อมาตัวใหญ่เลยมันนอนข้างบนเตียงเต็มเลย <laughs> ไม่เราไม่ได้นอนแล้ว เอาละพี่
มันปวดขี้
เอาผัก ผักเด้อ
เอาอะไรพี่หน่อย
มันเห่าอันนี้กระดาม
อ่ะ
โอ้เอาเข้าไว้
โอ้
เด้งมาสิไหล
เข้าถุงยาง หน่อ ไปเข้าห้องน้ำกับจิโน่หนู อ่านแล้วถึงแล้ว
เนาะ เอาอย่างเถอะ
บอกว่าจิโน่เอาถุงยางขึ้นมานำมา โอ้ย เจ็บ หมูฝั่งหนึ่งอะไรที่หมดเลย เจ็บ
อืม เปรี้ยวลงอยู่อ่ะ
เอาลูกงานมันเย็นแล้วลูก นะ ล้มนอนอยู่
ไม่แห้งดังเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้าตับกูตีอยู่นี่ไปใส่
คุณเดียว
อ้าว นั่นไม่กินอ่ะ ตรงขาป้าติน่ะ เกมเราก็ไม่ต้องกิน ก็ยายเหล่นก็โต อุ้ย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยบานคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเขาค่อยมา เจอกันใหม่ครับ แซ่บๆในกันพี่น้องเอ้ย นะครับแซ่บๆพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาจูบไปเรื่อยๆครับผม ไปแกมเหล่าแกมเบียร์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมเจอกันคลิปหน้า